ครับ สวัสดีครับ ก็ ผม อาร์มครับ ที่อยู่สุรินทร์ ก็ เมื่อวานที่ได้ลงขายท่อใบที่เคยลงคลิปไปให้ดู ที่เสียงมันวีดวีดหน่อย พอดี เมื่อวานผมไปใส่กล่องดันรางโปรสปีดมา แล้วก็ยิงสดหน้าเพลา ก็ เสียงก็โอเคนะครับ ก็รอบมาจัดเร็วขึ้น นิดหน่อย วิ่งสบายๆ จูนไม่ได้เค้น ปั๊มอะไรมากครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองชะลอความเร็วแล้วลองขับ ขึ้นไปสัก0 ถึง 100อะไรประมาณเนี้ยครับ ไปผมใช้เกียร์แบบแมนนวลนะครับ เป็นเกียร์ออโต้ แต่ว่าผมจะเล่นไอ้ speed manual นะครับ แต่ผมเปิดกระจก ให้ได้ยินเสียง นะครับ 2นี่ครับ ก็ขึ้นเร็วกว่าเก่า แต่ผมชอบตอนที่มันมีเสียง ผ่อนแล้วมันปิ้ว ปิ้ว โอเคนะครับ ก็ลงมาให้น้าๆดู เผื่อน้าๆท่านไหนจะ คึกคักเหมือนผมบ้าง <laughs> ก็เล่นๆครับ ไม่มีอะไร เดี๋ยวเบื่อก็คงจะเอาท่อเดิมมาใส่ ครับผม ไม่มีอะไรครับนะ ครับ สวัสดีครับ